สวัสดีค่ะเพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวรถพรวนดินแล้วก็สาดดินค่ะคันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ KUBOTA นะคะ T42 ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวิตช์ดับนะคะแล้วก็กดค้างไปนะคะจนกว่าจะดับค่ะ ระบบเกียร์นะคะก็จะเป็น6เกียร์เดินหน้านะคะแล้วก็2เกียร์ถอยหลังค่ะ อันนี้ก็จะเป็น low high นะคะ ตรงนี้ก็ low ค่ะ high ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำมันนะคะ แล้วก็โช้คค่ะ คันนี้มีไฟหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบพรวนดินกันเลยค่ะ ข้อดีของคันนี้นะคะก็คือสามารถ ถอดโรตารี่ได้นะคะเอาไปลากสาลีหรือว่าพ่วงอุปกรณ์การเกษตรอื่นๆได้ค่ะ แล้วก็สามารถสาดดินเดินหน้าได้ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากคันอื่นนะคะเพราะว่าสาดได้2อย่าง อันนี้จะเป็นพรวนดินเกียร์1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพรวนดินเกียร์2ค่ะ เดี๋ยวมาดูพรวนดิน3ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพรวนดินเกียร์4นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูแบบสาดดินกันบ้างค่ะ ยกตรงนี้ขึ้นนะคะ พรวนดินสาดดินขึ้นอยู่กับการปรับล้อค้ำยันด้วยนะคะ แล้วก็ยกเกียร์ขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูเกียร์2ค่ะ ก็จะได้คลิปประมาณนี้นะคะ ร่องก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ